สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับสี่ เก้ากับสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สี่สองเก้า หนึ่งเก้าหก แปดสี่สอง จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สี่สองสองสี่ เก้าสองสองเก้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ พิเศษ เก้ากับสอง ศูนย์กับสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก สองศูนย์ สองสาม สองหก สองเก้า เก้าสามสอง ศูนย์เก้าสอง ศูนย์สามสาม สามเก้าศูนย์นะคะ จับคู่ก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าสองสองเก้า สองสามสามสอง ศูนย์สามสามศูนย์เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ วันนี้เน้นเก้าเด้อ เก้า หนึ่ง สาม ต่อไปปกติ หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เก้า สามหกสี่ ศูนย์สามหนึ่ง สามหนึ่งสี่ หนึ่งสามหก จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง สี่หกหกสี่ สามหกหกสามเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป วี ไอ พี สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่เจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดเก้า ห้าสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า เนาะ จับคู่ก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเก้าเก้าหก หกเจ็ดเจ็ดหก สี่เก้าเก้าเจ็ด นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เก้าหนึ่งสี่เด้อวันนี้ ที่แรกเราเอาสามแล้วเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ อันไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนเด้อ ต่างกันก็เพิ่มเข้ามานะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ